ตัวทำอะไรครับ ไหนไหนซื้ออะไร
เนี่ยไดโนเสาร์นี่
โอ้ไดโนเสาร์มันทำอะไรนะงับงับ โอ้เยอะแยะเลยพ่อว่าอยู่สิงโตไปซื้อของเล่นมาจากไหนเยอะมากเลย โอ้สิงโตซื้อมาจากนี่นี่เอง พ่อว่าอยู่ได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่
กัน
ได้ตัวตัวใหม่ทุกอาทิตย์เลย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนี่
ชื่อว่าอะไรไหนพ่อดูดิ พ่อดูหน่อย
ไดโนเสาร์ นี่
อ๋อไดโนเสาร์ชนกัน
เราเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นดีกว่า
ดูตัวอื่นตัวไหนดีโอ้ดูเป็นแผงเลยตัว
ไหน
อันนี้
ตัวตัวตัวนี้เหรอ
เป็นชุดเลยเป็นชุดเลย
ทำไมบิ๊กโตเปลี่ยนเป็น้
โอ แต่มันแพงมากเลย
ตัวนี้
มันแพงมากเลย
ตัวนี้อ้าปาก
ไอ้
ตัวนี้อ้าปาก
นี่ครับ ไหนไหนตัวไหน อันนี้คือ
ปลาปากแหลม
ปลาปากแหลม
เดี๋ยวเรามาดู
อ้าว
ตัวอื่น นี่นี่
ไหนไหนไหนตัวไหน นี่คืออะไรไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์อีกแล้ว
อันนี้
โอ้หลายไข่หลายไข่ A ไข่ B ไข่ C
อันนี้ก็คือ
อันนี้ไข่ G ไข่ G ก็มี
อันนี้ไข่
ไข่อะไร
คือซับได้
เหรอ
สีเหลืองไม่มีไข่สีเหลือง
เหรอ
ไข่สีเหลืองมันจะมีไข่สีเหลืองว่า
เหรอครับ อ๋อ อ๋อ
นี่อันนี้รถเฉยๆ
อันนี้รถเหรอ
อันนี้ไป
โอ้ รถรถ
รถนี้แปลว่า รถนี้มันยกได้ไหม
ฮะ
รถนี้ทำไมมันยกได้
มันเป็นรถบิ๊กฟุต เลยยกล้อได้
อันนี้คือบังคับ
ใช่ อันนี้คือกุญแจเปิด โอ้กุญแจ
แต่ว่ามันเสีย
โอ้มันเป็นรีโมทบังคับ
ใช่ โอ้ตัวนี้คือตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้
โตไม่ซื้อนี่พวกอุปกรณ์เรียนรู้อะไรบ้างลูก
อันนี้คืออะไร
เฮลิคอปเตอร์
กล้องบิน แล้วก็ตัวนี้
ไหนตัวไหนครับ โอ้เป็นชุด ชุดสำรวจ
ที่สำ
ชุดนักสำรวจไดโนเสาร์
แต่แต่ว่าเขาเป็นตัวไปก่อน
ฮะ
ตัวนี้คืออะไร
ไหนครับ
เนี่ย
โอ้
ก็อันนี้คือ
คือรถไง
นี่คือ
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไร
ไหนครับ
เนี่ยเอาตัวก่อนเลย
อันนี้คือปลาฉลามหัวค้อน ฉลามหัวค้อน
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ไหนพ่อดูหน่อยโอ้อันนี้หอยหอย
หอยอะไร
หอย หอยอะไรไม่รู้
อันปลาฉลามหัวคอนที่เราดูเหรอ
อ๋อใช่ปลาฉลามหัวค้อนที่เราดูสารคดีกันไง
อันนี้คืออะไร
อ่ะตัวอะไรนี่
<laughs> มันติด
ไอแมวน้ำแมวน้ำ
มันติดกับอะไรฮะ
แมวน้ำติดกับปลา กับปลากระพงหรือเปล่า
นี่คืออะไร
อันนี้ อ่าฮิปโปโปเตมัสหรือเปล่า ใช่ไหม
อันนี้คือ
วอลรัสวอลรัสพ่อลืมมันคือวอลรัส
พ่อครับ
คือวอลรัส
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรพ่อ
ไหนไหน
ตัวนี้
อันนี้คือ อ่ะตัวอะไรไม่รู้เหมือน เหมือนกับยีราฟเลย
เนี่ยครับ
หืม ครับ
เหมือนเหมือน
ฮะ
เหมือนซอรีวี
โอ้อันนี้ครับปืน
พ่อครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรทำไมฟันแหลม
อันนี้ เบลดสตอม อะไรเบลดสตอมไดโนเสาร์เบลดสตอม
ตัวนี้มันมันก็เลยฟันแหลม
ใช่ ฟัน
อันนี้ฟันแหลมไหม
ใช่ฟันแหลมมากเลย
ทุบตัว เราเอามือ
มันเป็นปืนเออระวังมันงับมือด้วยปืนยิงไดโนเสาร์
มันงับด้วย
ครับ ไหนครับโอ้ผึ้งผึ้ง
อืม
ผึ้งผึ้งนี่คือผึ้ง
นี่คืออะไร
อันนี้คือตัว แตนแตนเลย
นี่คืออะไร
อันนี้คือด้วง
ด้วงด้วงอะไร
ใช่
เดี๋ยวมันบีบไม่ได้
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้คือแมงมุม
แมงมุม
แมงมุมแมงมุม
อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้คือผึ้ง
แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกพ่อครับอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ ไข่ เอกอีเอกอี
ไดโนเสาร์
ได้แล้ว
แล้วก็ ไข่ปลอม
ใช่ครับ
พ่อครับพ่อครับ
ฮะ
อันนี้คืออะไรพ่อครับอันนี้คืออะไรพ่อ
อันนี้ ฮะอันนี้คือเจ้ากบ เจ้ากบทำอะไร
พ่อครับอันนี้คืออะไรนี่
อันไหนโอ้นี่คือเจ้าสเตโกซอรัส
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
อันนี้คือม้านิลมังกรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอมันมันคืออะไรเนี่ยพ่ออ่านชื่อดูสิพ่อสงสัยเหมือนกันพ่อไม่เคยเห็นตัวนี้เหมือนกัน
พ่อนี่ พ่อครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรพ่อ
ฮะสเตโก
ที่ย่าซื้อ ที่ย่าซื้อไปให้นี่ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ใช่ไดโนเสาร์เด็กเล่นอ๋อมันเป็นไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งลูกแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรไม่เคยเห็นเลย
เมื่อกี้ย่าไป เมื่อกี้ย่าซื้อไปแล้ว
ใช่ไหมย่าซื้อแล้ว
ในตัวตัวไหนเหมือนทีเล็กเลยนี่
ไหน
นี่เหมือนทีเล็กเลย
โอ้มันทีเล็กทีเล็กตัวนี้มีแล้วอยู่บ้านมีแล้ว พ่อเห็นอยู่
ถ้าเห็น
เห็นทีเล็กอยู่
พ่อครับเราไปดูตัวนี้
ตัวไหน โอ้นี่อะไร
นี่
รถไดโนเสาร์ รถงับงับ
มันก็นะคะ
โอ้รถงับงับ
อ้าปากได้ไหมอืม อืม
รถงับ
อืมเนี่ยพ่อครับ ตัวนี้คืออะไรพ่อ
รถหัวไดโนเสาร์ไง โอ้โห
โอ้ยพ่อพ่อมันอ้าปากได้พ่อ
ใช่ รถหัวไดโนเสาร์
พ่อครับดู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 
บึนบึนบืนบึนบืนรถหัวเลย ว้าย รถหัวไดโนเสาร์
พ่อครับสีฟ้า
ไหน สีฟ้าก็มี โอ้ รถหัวไดโนเสาร์ งอบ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  งอบงอบงอบ เอาเอา
มันหมุนมันถ้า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 มันอ้าแล้วมันจะไปได้ไหม
ได้ เอาปั๊บ เอามันไปเองเหรอโต
ใช่
อ๋อ มันอ้าปากแล้วมันก็ไปเองเหรอ ไหนเขาดูดิ อ้าปากแล้วไปเองเหรอ โอ้โห ไดโนเสาร์ เอาปาก
พ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไปดู
ไปดูอันไหน
พ่อครับเดี๋ยวตัวไปดู
ดูอันไหนครับ หืม อันไหน อันไหน เลยแล้ว เลยล็อกไดโนเสาร์แล้ว
ตัวนี้มัน
ฮะ
มัน
มันคือสวนไดโนเสาร์ไง
ตัวนี้คือสไปโนซอรัส
สไปโนซอรัส
มันยกได้
โอ้
ยกได้แล้วก็ตรงนี้ได้
โอ้
สเปโกดีแค่ ทีเด็กมีอาปาก
งับ อาปาก
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้คืออะไร
หืม
ตัวนี้คือพ่อครับตัวนี้คือพ่อครับอันนี้คืออะไรพ่อ
ตัวไหน ตัวไหนครับ อันนี้คือชุดนักสำรวจไง
นักสำรวจอะไร อันนี้ที่เราดูแล้ว
อันไหน
อันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
พ่อครับอันนี้คืออะไรพ่อ
ไหนครับ มันคือรถ รถ
พ่อครับตัวจะอันนี้คืออะไรพ่อ
ไหนครับ
นี่
มันคือรถตัวต่อ
รถตัวต่อแล้วก็อะไร
หืม
เชื่อครับตรงหุ่นยนต์
อะไรโหนี่หุ่นยนต์
อันนี้
นี่รถทหาร
รถทหาร
ใช่ รถทหารนะ
ใช่แล้วเออเอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้
ไหน อ๋ออ๋อชนชน
ดูแม็กโคดู
แมคโคร
แม็กโคเนี่ย
แมคโคร
อยู่ได้
โอ้
แม็กโค
แมคโครขุดได้
ดูแม็กโคขุดได้
แมคโครขุดได้
พ่อครับดูมันมีไขควงมาให้ด้วย
ไหน โอ้ เป็นไขควงแมคโคร robot โอ้เดี๋ยวนี้เขาทำ robot ออกมากันเยอะจังเลย
พ่อครับดูรถดำ
หืม
พ่อครับดูรถดำ
มีรถดำด้วย รถดำ robot ไหม
ใช่รถดำแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่มี robot ไม่เหมือนแมคโคร แมคโครเป็นแมคโคร robot
พ่อครับดูแมคโคร
ใช่ แต่รถดำเป็นรถดำธรรมดา ดำธรรมดา
แมคโคร robot เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
อ่ะเลือกเอาเลย ย่ามาแล้ว
ย่ามาแล้วไหน
ข้างหลัง
ข้างหลังใคร
ข้างหลัง
ข้างหลังพ่อเหรอ